ไปรับแม่เหรอ
ในขณะที่เราจะตัดผมค่ะทุกคน เราได้ไปที่โรงพยาบาลที่ฉันเคยไป แล้วฉันอัดคลิปไว้ประมาณ สิบสาม part ค่ะทุกคน สิบสาม part
part อี พี ที่ยี่สิบอะ อี พีที่เจ็ด
มาถึงโรงพยาบาลแล้วที่ที่ฉันเคยไปอ่ะ ที่ฉันเคยไปอยู่ ตรงไหนไม่รู้แต่แต่รู้ว่าหาที่จอดก่อน ก่อนที่เราจะดำเนินการต่อไปที่โรงพยาบาลค่ะทุกคน ดูสิมีแอร์ขนาดไหน
อันนี้คือถามเรื่องจริงนะ
แอร์
อันนี้มันอาหารหรือเปล่า
เราฝั่งสไลเดอร์
อันนี้อันนี้มันทะเลปานอันนี้มันอันนี้มันทะเลปานหรือว่าป้าน
รถพยาบาล รถที่เกิดอุบัติเหตุไง
ไม่ไม่อันนี้มันทะเลปานหรือว่าป้านหรือว่าเซเว่นกันแน่เนี่ย ฮะ
มันเอามารวมกันไง
มันมีป้านทั้งเซเว่นแล้วก็โรงอาหารแล้วก็โรงเออโรงพยาบาล
ไม่ใช่โรงอาหารมันคือร้านอาหาร ไม่ใช่โรงอาหาร
อาใช่อาใช่เรียกว่าโรงอาหารนะกว่า
เออมันเหมือนโรงอาหารเลยเนาะ
มาโรงอาหารแต่น้อย
แต่ว่า ถึงแล้วโรงพยาบาลของเรา
อันนี้อันนี้คน
เขามีพาด้วยทุกคนนะ
อาเตรียมตัว สวัสดีครับพระ อ้าวพระอยู่ไหนด้วย
อันนู้นไงตรงที่ตรงนั้นอ่ะสองคนอ่ะ
อ๋อ
รถสีส้มอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับไงวะ สวัสดีครับ
โอ้ยอีกรถอีกแล้วน่ะ
ไป ยืนได้แค่นี้เอง
เออ
อันนี้คือยืน
<coughs> แล้วถ้าเป็นน้องให้น้องว่าน่าจะชนแล้วเนี่ย
ไอชนไปไหนตอนนี้
ให้เกือบชนแล้วน่ะ
แต่มันพูดี
ไอ้พอดีแต่น้องน้องน่าจะชน เออ เราต้องรอก่อนอ่ะ
แล้วก็ลาก
ผู้หญิงมาแล้วผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
แม่
มาแล้วไปไปต่อ
โอ๊ย
ไป
หนึ่งชั้น หนึ่งชั้นหนึ่งชั้น
เห็นไหมปรับสองพันบาทค่ะทุกคน
แล้วก็หนึ่งชั้น
ปรับสองพันบาทถ้าหากสูบบุหรี่หรือยุ่งกับยาเสพติดค่ะทุกคน
ตรงนั้น
ปรับสองพันบาท โอเค อันนี้ห้องล้างไตค่ะทุกคนล้างไต วันนั้นฉันไม่ได้ไปนะ ที่ฉันอ่านไปสิบสามอาจจะไม่ได้ไปค่ะทุกคน อันนี้อะไรอะแก๊สเหรอ ไป ไปต่อ มีแอร์ด้วยตรงนั้นอะ
เฮ้ย
อันที่หนึ่งไม่ได้เปิด อันที่สองไม่ได้เปิด อันที่สามไม่ได้เปิด สี่ไม่ได้เปิด ห้าไม่ได้เปิด
ก็เป็นคุณครู
หกไม่เปิด เจ็ดไม่เปิด
One two three four five six seven
แปดเปิด เก้าไม่เปิดสิบไม่เปิด เปิดแค่อันที่แปดโคตรแย่
three
ทำไมเปิดแค่อันเดียวเอง นั่นไงสไลเดอร์
seven
สไลเดอร์
จะไม่ได้สไลด์เดย์เว้ย
ไปเล่นไปรอแม่
ไป สไลเดอร์ ไป ไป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  ไปด้วยด้วย
ถ้าหนู
ตรงนี้ก็เข้าได้ด้วยนะ
แม่ไม่ตัดใครวะเนี่ย
ฉันขอจากตรงนี้แล้วกันฉันจะไปเล่นค่ะทุกคน ตาไล่ไปด้วยไปเล่นด้วย มา
แล้วไม่ได้ขอปีนะกว่าฮะ
โอ้ย
ปีเหรอ
ไอ้โตปีนเป็นเหรอ ฉันขอเล่นอันนี้ด้วยกันค่ะทุกคน
เอาขึ้นไป
โอเคโอเคนะหนึ่งสองสาม โอ้ย โอ้ยเกือบตกแล้ว เมื่อกี้เกือบตกแล้ว โตไปไหน ไอ้โต้อยู่นี่ เวลาขึ้นต้องขึ้นทำบันไดนะอย่าขึ้นตรงสไลเดอร์
แม่หนูสอนสอนมาไป
ไป
กลัวแฮะ
ฉันมีทางเอ้ยมันมีทางขึ้นตรงนั้นดิ
ลงมาเลยลูก
ฉันต้องลงฉันต้องขึ้นไปละ ฉันต้องขึ้นไปหาโต้ละโต้อยู่ตรงนั้นอ่ะ อึ๊บไป โอ้ย
ว่าไง
ไปเรามาแล้ว
เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปก่อน
แต่มัน
เอ้ยอะไรอ่ะ
แต่ฝนมันเจ็บอ่ะ ไอ้โต้มา
ได้ได้อะไรมาดูกันไอได้โอม
ไปโดนได้อีก แล้วสุ่มใหม่ อันนั้นโออุ้ยได้โอ
โอเหมือนกัน
ไป ไอ้โต้เป็นสไลเดอร์หมุนนะ เฮ้ย กลัว ฉันกลัว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยดีนะที่รอดอะ รอดค่ะทุกคน โชคดีที่รอด ไม่รอดนี่คือจบเลยนะโต้ขึ้นทางบันไดไม่ใช่ขึ้นสไลเดอร์
อะไรนี่
ก็ลองเล่นสิ ไป
มีที่ปีนด้วย
โอ้ยไปบอกเพื่อนสิเพื่อนมันไม่รู้จักไอ้น่ะ ต้องบอกให้มันเท่านั้นให้เรารู้จัก
โอ๊ย
มันขึ้นไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะคอยให้ อึ๊บ ฉันต้องขึ้นไปละ เอาทางนี้ด้วยกัน
เจอทางเดิม
ก็ลงไปอ่ะ บันไดเนี่ยลงทำบันไดได้
ทางนี้อย่าขึ้นตรงนั้น
เฮ้ย
มาขึ้นตรงนี้
ไปขึ้นไป
ไม่ใช่ได้สองอันเลย
ถ่ายกู
ไอ้โต้นั่นไอ้โต้เล่นทางซ้ายเล่นทางซ้ายเล่นทางซ้าย
กี่โดนหัวดิ หนึ่งสองสาม
อึ๊บโอ้ย ไอ้โต้เล่นสไลเดอร์หมุนด้วยสไลเดอร์หมุน
อลิสทีละคน
ออกเข้าไปก่อนไปก่อน
โอ้สไลเดอร์หัวดิ เอ้ย
เรียพร้อมยัง
ไปไม่ได้มันขาดมันเดี๋ยวเดี๋ยวก็อุบัติเหตุไม่ต้องไป
ทำไมมันไม่ได้
ก่อนอาลิส
โอเคขับใจที่ปอก
มาหามิ
ไปขึ้นไป
อาลิสมีบอกให้มาหามิไง
กลัวตายหรือเปล่าไม่ได้กลัวอะไรแต่กลัวตาย
โต้มาซูมก่อนเขาจะไปเล่นสไลเดอร์
เล่นอันนี้ก็ได้นะมีสไลเดอร์ไอ้ไอ้ลูก
ไปโต้
อ้าวจะลงมาดีเลย
ดูโต้ลงไป
จะขึ้น
ไปแล้วนะ
คนคนจะขึ้นขึ้นทางนั้นไม่เป็นต้องขึ้นทางนี้แล้วก็ลงทางนี้
ไป
อ้าว
เพราะว่าใกล้สุด
ไป
โต้ลงไปทำไมโต้เดี๋ยวลงไปทางลัดแล้วกันไปไม่ได้
ไป
ทำไมไปไม่ได้
เดี๋ยวดูดิมีคนอยู่ไหม
ถ้าฉันอยู่ดูสามหน้าจอฉันแตกแน่
อ่ะอลิสไปอลิส
<coughs> ไอ้โต้ไอ้อยู่ตรงนั้นให้เราจะลงตรงนั้นแหละ
อลิสรอมีก่อน
ปึ๊บ ไม่เอา อุ้ยฉันกลัว แต่ดิฉันก็เล่นได้อยู่นะ แค่มาตรงนี้เฉยๆอะ
พูดอะไรอะไรอลิสระวังตกนะลูก
ลงไปค่ะทุกคนลงไป เฮ้ยมันเล่นมันสนุกมากเลยอ่ะอันนี้ให้อาจารย์เอฉันให้ไปเลยนะเก้าคะแนนสนุกมากอันนี้อะไรอ่ะ เหมือนเป็นรูอ่ะ
อลิสเดี๋ยวตกนะลูก
โต้ไปไหนอ่ะ โต้ เล่น โต้เล่นสี่เราจะเชียร์เอง เราจะเชียร์เอง อุ้ยแล้วก็พังหรอก ถ้ามันพังขึ้นมานี่เกิดเรื่องเลยนะ
ขออนุญาตลงมา
ฉันอยากเล่นสไลเดอร์เนี่ย
ไม่อยากเล่นนี้
อันนี้ฉันยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
อลิสอย่าเพิ่งลงโอเคลง
ขอเล่นก่อนดีกว่า เล่นก่อนดีกว่าที่สูง
ขึ้นดีๆไม่เป็นกูจะขึ้นทางลัดตลอด
ไป โอ้ย สนุกมากอะแต่แต่ว่า แต่ว่าเสียดายไม่ได้เล่นสไลเดอร์ตรงนี้อะเพราะว่า เพราะมันแตกอะทุกคนตรงเนี้ยตรงนี้มันแตกอะ เสียใจด้วยจะเล่นสไลเดอร์หมุน แต่แตกก่อนเลย เสียใจด้วย ไม่ได้เล่นเลยอะ อันนี้เป็นล้อหมุนเนาะลองหมุนดูสิ โอ๊ยไม่โดนฉันอีกแล้ว เป็นอะไรมากปะ <coughs> ฉันต้องรีบไปเล่นสไลเดอร์แล้วอะ ไอ้โต้อยู่ที่สูงแล้วไอ้โต้อยู่ที่สูงแล้วฉันต้องรีบไปละ ฉันเล่นคนเดียวแล้วกัน อ่ะฉันเล่นคนเดียวแล้วกัน
แล้วมันถูกเปลี่ยนมาถูก
ฉันขอลงไปที่สไลเดอร์ที่สูงดีกว่า
เดี๋ยวค่อยไปเล่นบนนั้นเล่น
แล้วก็จะสไลเดอร์นี้นะ
เหนื่อยเลย
จะลงทาง
ไป หลังแรกเราต้องไปสูงก่อนค่ะทุกคน อันแรกฉันได้อะไร เอาใหม่เอาใหม่ ได้ตัวโออันที่สอง ได้ตัวโออีกแล้วโอ้ย ต่อ ลงไปเลยเราจะลงไปด้วย ไม่ลงหรอกไม่ลงหรอก
ลงเร็วมีคนตก
มาซูมไม้ซูมไม้อันแรกจะได้เป็นโอ อะไรได้เป็นโออันที่สองเป็น
จะสไลเดอร์
เป็นวาย ไอ้โต้ลงไป โอ้ลงไปโต้ลงไป
อะไร
ลงไปดิสไลเดอร์ลงไปดิ
อ่ะ
เอาแล้วจะลงไปอีกอ่ะ
แล้วไป แล้วไปเดี๋ยวจะลงไป หนึ่งสองสาม
ฉันไม่ลงไปดีกว่าโต้ขึ้นมาเลยไม่ต้องลงไม่ต้องไม่ลงไปละ ใส่รองเท้าเลยสุดท้ายก็อดเล่นละ โอ้โหเล่นแค่ห้านาทีเองเป็นไรมากปะ เล่นแค่ห้านาทีเอง เสียใจด้วยเล่นแค่ห้านาทีเองห้านาที ฉันอยากเล่นนะเยอะอะ ฉันอยากเล่นไปชั่วโมงนึงอะฉันอยากเล่นอะ เสียใจเลยเล่นได้แค่สิบนาที
อันนี้อันนี้เย็นเนี่ย
เอานั่งที่เดิมสิ
ไม่แม่งค่ะวันนี้
ของใครเดี๋ยวไม่ชอบ
โอเคที่เราชอบตัวนี้
โอ้ยเย็นเขียนได้เนาะ
น้องผู้หญิง โอเคก็
อยากเรียนต่อ
ไปที่ร้านตัดผมกันเลยค่ะทุกคนเหนื่อยมาก
เดี๋ยวสองใครจะ
ต่อ
นี่ได้สไลเดอร์มา
มารับมึง